Oh, death, oh, death, oh, death, won't you spare me over another?
ตอนคดีฆาตกรรมในโรงพยาบาล
รายการคนหาผีมันหายไปไหนวะโคตรปริศนาเลยเมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้ใครดูทันมั่งผมไม่คิดว่ามันจะหายไปต่อหน้าต่อตาผมเลยนะแล้วเสียงหัวใจอะไรนี่หายเงียบเลย มันหายไปไหนวะ ขึ้นมาเจ๊มันขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาแล้วเหรอ ไอ้แจ็คโดน ชิบหายเลย
โอ๊ย ไอ้เจมันรู้ได้ไงวะ
วิ่งวนมาที่เดิมแจ็คแล้วมาแอบที่ตู้เดิม
มันจะดีเหรอวะ
ดีดิวะ
กูเปลี่ยนตู้ดีกว่าไอชิบหาย
ขึ้นมาข้างบนแล้ว
โอ้ยมีรอยเลือดไอชิบหายไอเจ มันตามรอยเลือดมา ในขณะที่หล่อนกำลังไล่ล่าผมอยู่หล่อนได้หายไปอย่างปริศนา
ใช่เหรอ
เอ้า เฮ้ยมันหายไปไหนวะ ไอเจมันหายไปไหนวะ
เออว่ะเงียบเลย มันไปไหนแล้ววะแจ็ค
ไม่รู้มันหายต่อหน้าข้าเลยอ่ะ
เฮ้ยแจ็คดูผม
มันหายไปไหนวะ เมื่อกี้มันฟันข้าได้นะเว้ยมันหายไปไหนวะ
เฮ้ยเมื่อกี้ เสียงมันหายไปอ่ะ
เออหายต่อหน้าเลยอะเจ๊มันนี่เดี๋ยวพามาดูหลบดิหลบดิ เมื่อกี้ข้าหลบตู้นี้เว้ยดูมาดู ตรงนี้ เนี่ยตุ๊กข้าแอบดูเนี่ย
ไอ้แจ็คผีบั๊กในกำแพงปะวะ
ใช่เหรอ
เที่ยงเคยเป็นไง
นี่ไงนี่ไง มันก็บิงออกมาได้เจ แล้วเนี่ยแล้วพอมันมาใช่ไหมข้ารู้มันจะมาข้ากดสปินออกมาเลย ฟึบแล้วมันก็หายตรงนี้เลยฟึบหายต่อหน้าต่อตาเลยอะ
เสียงหัวใจหายปึ๊บไปเลยนะเว้ยเมื่อกี้
หายฟึบไปเลยอะ
ผีออกกันแล้วมั้ง
ออกแล้วก็ต้องรีบ
ถ้าออกทำไมเราไม่หลุดนะ ไอเจ
เฮ้ย
ผีหลอก
มันไปไหนแล้ววะ เราผลักกระดานแล้วกันผลักกระดานนะ
ไม่รู้ เฮ้ยเงียบเลยอะเจไอเจ
ดูดิว่ามันยังอยู่เปล่า
กูว่าเราโดนเอาคืนแล้วแหละ แม่งซ่อนในกำแพงให้เราออกเอ๊ะ
เฮ้ย
ชิบหายแล้วโดนย้อนสอน โดนดูดไปในตู้ตกแมปโอ้ยมีตอนนี้มีนักวิชาการ วิจารณ์กันมาอย่างต่างๆนานามากมายนะครับผมหลายคอมเมนต์เลย แต่เราไม่รู้เหตุผลที่แท้จริงคือเขาหายไปไหนครับผมตอนนี้ เงียบเลยอ่ะเฮ้ย คือมันตัดบทตรงหน้าผมนี่แหละมันฟันผมล้มเลยน่ะ
สยองว่ะ
คือมันยังไงของมันวะ ดูดิเจดูดิ มันยังอยู่ในห้องปะวะ
ผีแรงสองอยู่ในห้อง
ไหนวะ เฮ้ย หลอนว่ะ เฮ้ยปริศนาเย็นลุก
เราจริงว่ะมันสิงในโรงพยาบาลแจ็ค มันสิงในโรงพยาบาล